สวัสดีจากอังกฤษค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ อยู่ที่ 2 องศา โอ้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะคะ หลังจากที่เล็กไปหาพ่อแม่แล้วก็คุณน้านะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบการจากไปของคุณลุง2 ปีแล้วนะคะ เล็กก็ซื้อดอกไม้ซื้ออะไรไปฝากนะคะพอกลับมาแวะร้านผักนะคะ เห็นกะหล่ำปีไม่ได้เห็นกะหล่ำปีตัวนี้นานแล้วเนาะเพราะว่ากะหล่ำปีตัวนี้นะคะ จะผัดอร่อยมากเลย ก็เลยได้ไอเดียว่าจะผัดกะหล่ำปีกินกับข้าวนะคะ แต่ว่าเล็กขออนุญาตใส่น้ำเยอะเนาะเพราะว่าคุณสามีอะเวลาผัดอะไรเขาชอบให้ใส่น้ำจึงๆเหมือนกับกึ่งแกงกึ่งผัดอะถ้าเป็นเราก็จะผัดแห้งๆใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเมนูโปรดของเล็กนะ สามียังไม่เคยกินก็เลยกะว่าจะทำให้เขาลองทานดูนะคะ แต่เขาบอกว่าอร่อยนะ เออนี่ฝีมือเนาะโชคดีอย่างนะคะ สามีที่บ้านกินทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ ไม่ว่าพริกเพิดจะผัดจะเผ็ดจะแกงจะต้มอะไรกินได้หมดนะคะ ยกเว้นปลาร้าค่ะ เขาไม่สู้นะคะ และก็ไม่เคยบังคับเนาะแต่ถ้าใส่นิดหน่อยเขาไม่รู้ก็กินได้นะคะ ตลกดีนะคะ สามีบ้านนี้ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ